ไม่ต้องห่วงเรามีหน้าที่สอน เราก็สอนไป ส่วนคนวิจัยอยู่นี่สบาย นี่เห็นไหมเขากำลังวิจัย เขาเห็นว่าถ้าคนนั้นก็ระดับวิศวะมาตรวจงาน เราแค่ผู้ปฏิบัติไม่ต้องห่วงเห็นไหมเขากำลังตรวจงาน เราก็จะซ่อมตามใบสั่งให้วิศวะเขียนออกมายังไง เราก็จะทำตามแบบนะครับ
คือเศษเหล็กมาหันวะเอาออกมา
เสีย นอกแมนว่าเขาอันนี้มีหน้าที่เรียน
ห้องคีบห้องคีบไม้บองหันบ่
ผู้มีหน้าที่สอนเนาะอันนี้มันมีหน้าที่ตรวจงานเพิ่นก็วิเคราะห์ไปเด้เพิ่นก็สิวิเคราะห์ไปนะในแนวใดเพิ่นก็สิบอกผู้สอนนะผู้สอนก็จะ เฮ็ดอะไรกันผู้สอนเฮ็ดอะไรผู้สอนก็
ซื้อไหม
เขียนไปตามใบสั่งนะใบสั่งออกมาว่ามันเสียคือมันเสียผู้ ไม่ต้องหา อีหลีสื่อใส่จบ
เห็น
เพื่อต้องเหลืองเฮ็ดได้ก็หาบ่เห็น
ไปน้ำมัน
มันเสียคือมันเสียจะว่าบ่เอา สังเกตนะเห็นสังเกตได้ง่ายไหมหนึ่งสองยังไงมันก็ต้องมี คู่ตีคู่
ละเอียดเลยบ่วะ
ตีขี้ตีขี้ นั่นเห็นไหมระยะห่างมันเยอะ
มีเห็นแต่ว่า
แล้วมันก็นี่มันเข้าบ่ได้ไงบัดนี้
แต่มันไม่ใช่
เพราะอะไร
มันไปใส่แล้วนะ
มันเสียนะนะ
โอ้ยเดี๋ยวมันไปใส่
เราก็จะซ่อมตามวิศวะเพิ่นบอกนะครับวันนี้ได้ครู ระดับเสี้ยนใดเนี่ย ระดับเทพใดเนี่ยเทพใด
100 คะแนนเด้นี่
100 คะแนนระดับ100 คะแนนมาบอกเขามีหน้าที่สอนเราสอนไปหลังจากนั้นเราก็จะล้างมือนะครับไปติดฟิล์ม ให้ไปสอนฟิล์มต่อโอเคเนาะจะทำงานไป ได้ตามใบสั่งกินได้จะมาบอกไว้เด้อเอาไปสอนผ้าได้หน่อยถอดได้บัตรถอดแล้วก็ประกอบตัวนี้เราไม่ต้องรื้อตัวนี้ออกมานะ เพราะอะไร
มันมี ที่ส่วน
เพราะยัง เบิ่งง่ายๆถอดนี้ชุดนี้ชุดบน มันเป็นชุดนี้บ่ ใช่ป่ะปลดนี่ถอดนี่อัดลูกปืนปลดนี่ปลดนี่ถอดนี่โยกนี่ออกมาปุ๊บกลับใส่จบ ถ้าอยากลื้อ ถ้าอยากลื้อเบิดหรอลื้อยังไงก็ประกอบมาได้ขอแค่อย่างเดียว อะไรบ้างอยู่โต๊ะครบ เอาพวกครบคู่กับประกอบให้ว่าอะไรกัน มิฉะนั้นจะใส่ทงส่ง โอเคเนาะมาไหนไปเลย อ่ะโอเคครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน